จดหมายจากพ่อถึงลูก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ที่ถูกยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลก เขาเป็นผู้ค้นพบทฤษฎีสัมพัทธภาพ และเป็นเจ้าของสมการที่มีชื่อเสียงที่สุดอย่าง E เท่ากับ mc กำลังสอง ในปีค.ศ. 1921 ไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์จากคุณประโยชน์ที่เขาได้สร้างให้กับโลกวิทยาศาสตร์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เริ่มเผยความเป็นอัจฉริยะในวัย 16 ปี แม้เป็นเพียงวัยรุ่น ไอน์สไตน์ก็ได้สร้างคุณประโยชน์แด่วงการฟิสิกส์จากการเขียนเรียงความสั้นเรื่อง On the Investigations of the States of the Ether in a Magnetic Field ซึ่งเป็นจุดริเริ่มของความเก่งกาจของเขาในอนาคต แต่เพราะเหตุใดไอน์สไตน์ถึงเป็นอัจฉริยะ ความเป็นอัจฉริยะของไอน์สไตน์มีตั้งแต่เกิดหรือไม่ คำตอบนี้อาจจะอยู่ในจดหมายที่เขาเขียนถึงลูกชายในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ในปีค.ศ. 1915 อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้เขียนจดหมายจากกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมัน ถึงลูกชายของเขา ฮันส์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งขณะนั้นพักอาศัยอยู่ที่เมืองซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จดหมายของไอน์สไตน์สื่อถึงความคิดถึงต่อลูกชายของเขา แต่ก็มีส่วนหนึ่งที่เขาเขียนว่า พ่อดีใจมาก ที่ลูกมีความสุขในการเล่นเปียโน พ่อเชื่อว่าการเล่นเปียโนและการช่างไม้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดของลูกในวัยนี้ ดีกว่าการเรียนในโรงเรียนเสียอีก เพราะสิ่งเหล่านี้เหมาะสมกับลูกจริงๆ จงเล่นเปียโนที่ลูกชอบไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าคุณครูจะไม่ได้สั่งให้ลูกทำก็ตาม นี่เป็นวิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุด ทำสิ่งที่ลูกชื่นชอบมากๆ จนลืมไปเลยว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน ในบางครั้งพ่องมอยู่กับการทำงาน จนลืมไปเลยว่าต้องทานข้าวเที่ยง ตรงกันข้ามกับที่หลายคนเชื่อกัน ไอน์สไตน์ในวัยแรกเกิดนั้นไม่ได้ถูกมองว่าเป็นเด็กอัจฉริยะ เขามีปัญหากับการสื่อสารและการเรียนรู้ได้ช้ากว่าเด็กคนอื่นๆ จนคุณครูในวัยเด็กของเขาถึงกับเอ่ยว่าเขาคงไม่สามารถทำอะไรได้ในชีวิตนี้ แต่ไอน์สไตน์พบกับความสุขของตนเล่นกับโจทย์ปัญหา เขาชอบแก้ปัญหาชาว ชอบก่อสร้างอะไรยากๆ เช่น สร้างบ้านด้วยกองไพ่ และที่สำคัญที่สุดคือ เขาชอบการแก้โจทย์คณิตศาสตร์ เขาแก้โจทย์คณิตศาสตร์เป็นงานอดิเรก ตั้งแต่เล็ก เขาแก้โจทย์ไปเรื่อยๆ จนความรู้เขาก้าวข้ามเด็กนักเรียนคนอื่นๆ ในช่วงปิดเทอมคนก็นำหนังสือคณิตศาสตร์สำหรับชั้นสูงกว่ามาเรียนด้วย ตัวเองเรียนด้วยความสนุก จนสามารถหาข้อพิสูจน์ทฤษฎีต่างๆได้ แถมยังคิดค้นทฤษฎีของตัวเองด้วย นี่แหละเคล็ดลับความฉลาดของไอน์สไตน์ ทำสิ่งที่ตัวเองรัก และทำไปเรื่อยๆเพื่อความสนุก โดยไม่ได้คาดหวังผลอะไร จนท้ายที่สุดความสนุกนั้นเปลี่ยนมาเป็นอัจฉริยภาพ ใครอยากเก่งเหมือนไอน์สไตน์ รีบค้นหาสิ่งที่ตัวเองรักให้เจอ มันฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่า แล้วทำไปเรื่อยๆ ถึงแม้เราไม่อาจเปลี่ยนโลกเหมือนไอน์สไตน์ทำได้ แต่เราอาจเปลี่ยนโลกของตัวเราเอง และคนรอบข้างได้เสมอค่ะ จงหาสิ่งที่เรารักค่ะ ทำสิ่งที่ตัวเองรักและทำไปเรื่อยๆ เพื่อความสนุกโดยไม่ได้คาดหวังอะไร สุดท้ายความสนุกนั้นจะเปลี่ยนมาเป็นอัจฉริยภาพค่ะ จงหาสิ่งที่ตัวเองรัก นี่คือเคล็ดลับของคนอัจฉริยะค่ะ ไอน์สไตน์ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เอาเคล็ดลับดีๆนะคะ มาฝากกันนะคะ นี่คือจดหมายถึงลูกชายของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ค่ะ เคล็ดลับอัจฉริยะ ช่องของโค้ชเอนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆ แง่คิดดีๆนะคะ มาฝากกันในทุกๆวันนะคะ ติดตามได้เลยนะคะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่าย ถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money